สวัสดีครับพบกับ ridetwothailand นะครับวันนี้ผมได้มาอยู่ที่วัดเขาทำเทียมนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมกับหลวงพ่ออู่ทองนะครับเป็นพระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผาหินนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผม และที่ได้เห็นไกลๆนั้นคือ skywalk ของ ที่วัดแห่งนี้นะครับ วัดเขาทำเทียมอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้เป็นการเปิด วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า ธันวาคมหกหกนะครับ วันนี้ผมมีทำการจองขึ้น skywalk แห่งนี้ไว้นะครับรอบ เวลาประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงมาให้ดูกันครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หน้า skywalk ที่วัดเขาทำเทียมอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอเวลา ในการขึ้นไปข้างบน นั้นกันนะครับ ในตามข้อมูลเขาบอกว่า มีความสูงถึงตึกสิบสองชั้นนะครับก็ ปกติจะมีลิฟต์แต่ณตอนนี้เป็นการทดลองให้ขึ้นไปชมวิวข้างบนนะครับลิฟต์จะยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ จะต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ในจำนวนสิบสองชั้นนะครับ มาครับเริ่มขึ้นเดินขึ้น skywalk ที่วัดเขาทำเทียม จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เขาบอกว่าไม่ใช่สิบขั้นนะสิบชั้น บอกได้เลยว่าหอบ เหลืออีกสองสามชั้น
รบกวนเช็ด เช็ดเท้าที่พรมก่อนนะคะ เช็ดออกเยอะๆจะได้ไม่มีกรวดทรายนะคะ แล้วเราไปใส่รองเท้าหมีด้านนู้นนั่งใส่ตรงนู้นได้เลยนะคะ กระเป๋าเรียบร้อยค่ะ
อุ้ย เป็นใจนี่เหรอข้างล่างเหรอ
ทั้งวันเลยที่เดินทั้งวัน
ผมไม่จับแล้วมันจะเสียวมากเลย
อันนี้เสี่ยวเสี่ยวกับเมืองกาญนะครับอันนี้
ไปเมืองกาญมาแล้วครับ
ไปมาเมื่อกี้ครับ
ที่อยู่ริมน้ำอ่ะ
ใช่ไปมาเมื่อกี้เมื่อเช้า อันนี้สูงกว่าฮะ
ตอนแรกผมว่าจะไป มองข้างบนอย่างเดียว อ๋อนี่สูงกว่า
สูงกว่าครับสูงกว่า อันนั้นประมาณสักสี่ห้าชั้นเอง ตอนนี้เราอยู่ skywalk ณวัดเขาทำเทียมอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นนะครับ ให้ดู วิว ลงไป เดินขึ้นมาเจ้าหน้าที่บอกว่าประมาณสิบชั้นนะครับ จะให้เห็นวิว รอบๆบริเวณวัดนะครับ วิวก็จะประมาณนี้ฮะ ประมาณ สิบชั้น
มันเห็นอะไรแปลกๆนะมัน
สู้ๆครับ อ๋อตรงนี้เป็นปูนอ่ะ ดีตรงนี้เป็นปูน อ่าจุดถ่ายรูป แล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ส่วนวิวฝั่งนี้นะครับ จะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะฮะ หลวงพ่ออู่ทองนะอยู่ตรงนั้นนะครับ วิวบรรยากาศ รอบๆบริเวณวัดนะครับ วิวโล่งๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรา เดินกลับกันนะครับก็ skywalk วัดเขาทำเทียม อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ มาเยี่ยมชมกันแค่นี้นะครับก็ ถ้าเพื่อนสนใจก็รอ skywalk เปิดเต็มตัว กันดูนะครับ มา เราเดินลงกัน มาถึงแล้ว ถึงพื้นดิวแล้ว ตอนนี้ก็ลงมาจาก skywalk ข้างบนแล้วนะครับผมก็ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับรับชมกันไปแล้ว ให้นั่งพักเหนื่อยลงเมื่อกี้หน่อยนิดหน่อย ครับแล้วผมจะไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามชมกับ ridetwothailand กันได้นะครับ บาย